สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง My Mint Channel สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Mint และวันนี้นะคะมินจะพาทุกคนมาดู กระชังปลาที่ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยมาแล้วตอนนี้มินต้องทำสมาธิในการเดินนะคะ แล้วมินจะไปดูจะพาทุกคนไปดูปลาปลาอะไรนะ ปลาช่อนทะเล อ้าวไหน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  ขอดู
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ข้างใต้
ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวมินขอทำสมาธิในการเดินก่อน กลัว น่ากลัว น่ากลัว อ้าว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง
มันน่านวดรูปมัน
ว้าว อุ้ย อู้ อุ้ยอะไรอ่ะ
ใหญ่เลย
เริ่มกดก่อน
โอ้โหเนี่ยปลาเก๋าเมื่อวาน
ว้าว
นี่ใหญ่กว่าของพี่อีก
ไอ้นี่ไอ้หลามเปล่าไอ้ยา หลามทะเล
โอ้ย
ว้า
โอ้
ดูเลย
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่เขาบอกว่าถ้าถ้าล่วงไปถ้าล่วงไปเดี๋ยวเราจะไปดูปลา
นี่นี่สาลายสาลาย มันกินได้ไหมครับ
สาหร่ายสาหร่ายอ๋อสาหร่ายที่มันเป็นอันนั้นใช่ไหมองุ่นน่ะ
เฮ้ยอยากลองกินอ่ะ
ตัวมันก็กินกะเออ ตอนนี้ไกด์ไม่เคยกินสาหร่ายพวงองุ่นค่ะ
ไม่เคยอยากกินลองลองดูกินยังไงเหมือนว่ามันกินเป็นพวงองุ่นน่ะพี่
เดี๋ยวมิ้นจะไปถ่ายให้ดู
ซื้อกินเลยอ๋อเหรออ่า
ต้องต้องล้างก่อนนะ
โอ้ยสดๆจากทะเลเลยค่ะตรงนี้ไปเชียงใหม่คือเขียวอะ
น้อง
กินแล้วเหมือน
ลองเอาไง เอา
เอาเอาช่อนครับช่อน
ทะเลเลยจะเอาแบบเอา
เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูพี่ขวัญตกปลาช่อน
สายขึ้นหน่อย
ปลาช่อนตัวใหญ่ใช่ไหมพี่ขวัญ
ครับผมปลาช่อนทะเลครับผม
เอาเอา
โอ๊ย
นั้นไว้
โอ๊ย
นั้นไว้
โอ๊ย
นั้นไว้อะ ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนดูว่าคันมันจะเป็นยังไงความแรงมันนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
อ๋อ
เอาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
ไปแล้วครับ
เอาเร็วเอาเร็ว
ไปแล้วดูสายเบ็ดครับดูสายเบ็ดครับ ดูครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไปแล้ว
ไปหาทุ่งนาลูกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด
โอ้ ยังแบบก็ได้
โอ้ยความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ขวัญโอ้ย
นี่เป็นการตกปลาครั้งแรก
น่าลองไหม
ที่มัน โอ้ย
อ้าวหลุด
แย่ละแย่ละ
มีฝีมือเลยคนน่ะ ไม่ได้ตวัดมังกรนะน้องตวัดได้เป็ดฝังก่อนดิตวัดเบ็ดไอ้แรงๆเลย
ไม่
อืมไม่ได้
เออไม่นานไม่ได้วัดไม่หลุด ถ้าหลุดสักตัวเนี่ยตัวที่สองน่าจะไม่ค่อยเอานะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวลืมกินอยู่
เออ นี่ก็
เจิกเจิกหน่อยพี่ ปลาดิ้นอ่ะ
ไม่ใช่นะอันนี้ฟ้อมฟ้อม
เอาละ
มันเอาลูกหัว
เอาเลยแต่ว่านะ
ตอกเลย
แต่ว่าแหละ
จึก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันกินนั้นมันกินนั้นท่อม
แต่วันเลย
มันกินท่อม
อ๋อ
กินตะกัว
มันกินทุ่นมันกินทุ่น
อันนี้อันนี้กินกินแล้วละกัน
กินทุ่นกินทุ่น
กินตะกัว
ลูกมันนะเพื่อน
เฮ้ย
อ๊อฟอ่า
กินเบ็ดอะไร
อ่าอยู่แล้วตะวัดอีกตะวัดอีก
จึกกันแหมขึ้นแหม
อยู่อะไรอยู่
อยู่เหรอ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
จึกแหม
เออ
ตึก
โอเคแล้วเอาใหญ่ก็ได้ครับเอาให้
เออฮะ ไหนฮะถ่าย
โอ้โหมาแล้ว
ว้าว
ตัวหน่อยน้องพี่
อย่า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 ดังมันเยอะเล่นไปบ้าง
ให้มัน
ปิดหน้าลอกนิดนึง
ปิดหน้าลอกพี่ปิดหน้าลอกปิดหน้าลอก
เปิดได้หรอวะ
ปิดกะ
ปิดนิดเดียวโอเคให้มันหมดแรงก่อนเดี๋ยว
เอาหลอก
เล่นกันมาสักชั่วโมงเกินก็ขอ
เออได้กันแล้วก็ไปได้ไปไหนสักทีอ่ะ
โอ้ย
ไงวะ
มาใกล้ๆมาใกล้ๆที่ลอกที่ดูแล้วเนี่ย
เป็นไงวะ
ตามลอก
พอลงไปเจอกับมันลงไปเลย
ไอ้ขวัญโดดลงไปเลย
โอ้โหดูดู
เตะก็เอาสวิงตัก
อยู่แอ่ง
บังเดียวไหน
เหมือนโชว์ป่า
บ้าไปเต้น
ได้ละได้ละ
สั่ง
เอาเลยครับผม
ตักเลยครับ
สั่ง
ว้าว
ขอแบบสดๆเด้อ
น
เดี๋ยวี่
ตอนนี้
ตักหางตักหาง เอ้ย
เขา
สั่งผมอยากกิน
ตักมา
มา
คำเดียว
แล้วโอ้
แล้วครับผม
ตัวเท่าขาไม่เลย
เอา
โอ้ตัวใหญ่มากเลย ตัวเท่าขาเลยเห็นไหม
อยากได้สดๆนะครับ
โอ้
เอาไปงี้แหละ
โห
ไม่ไม่เดี๋ยวมา
โอ้พี่เอานิดเดียวพอนะคะ เดี๋ยวมันกินไม่หมด
เนี่ย
พอแล้ว
เอาเอาไปยำกินนะ
ยำอร่อยนั่นแหละ
อะไรอ่ะยำอร่อยเอาไปล้างก่อนนะ
หาใส่ก็
ไปแท่งล้างซ้ำที่น้ำไป
อ่ะ
ล้างน้ำเปล่าเปล่าเลยนะน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ให้
โอ้ อุ๊ย หัวจุน
มันมันมันกินได้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่
เอาไปล่าง ผมขอจิ้มสักฟอง
โอ้ตัวใหญ่จังเออ
เอามานี่ก่อน
ตัวใหญ่จัง โอ้เยอะจังกิน
เอาครับท่าน
ไม่หมดหรอก
มีมีไอ้นี่เดี๋ยวนะ
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่มินนะคะ พาทุกคนไปชมกระชังของพี่เขานะคะ มีปลาเยอะแยะมากมายเลยตัวใหญ่มาก แล้วพี่เขาก็ยังให้สาหร่ายมาให้กินนะคะ และใครนะคะที่อยากให้มินทำคลิปแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้มินก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย อ่ะ
วันนี้ผมมีตกปลาด้วยครับ เด้
สำหรับวันนี้นะคะ มินก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ว้าว
ตรงท้ายตรงท้าย